จ้ามาดูคลิป คลิปนี้จะมาเข้าปกให้ดูค่ะ บาง สาบ ปกให้ครึ่งกลางสาบ <coughs> อันนี้วิธีเข้าปกนะคะ เข้าปกจากโค้งค่ะ ที่นี่เราจะถนัดจากโค้งค่ะ <coughs> ใส่ผ้าคลุมไปพร้อมค่ะ อันนี้ก็จะวางครึ่งกลางสาบนะคะเนี่ย <coughs> ปกใส่ครึ่งกลางสาบค่ะ เวลาเสร็จเรียบร้อยมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วค่อยเอาไปคิ้วปกแล้วเอามาตีกรอบค่ะ ที่นี่เราเจาะผ่าไว้แบบนี้แล้วเอามาเข้าปกแล้วค่อยเอาไป ตีกรอบทีหลังค่ะ เราจะเจาะผ่าไว้อย่างนี้ค่ะ <coughs> อันนี้ เอาปกใส่ครึ่งกลางสาบค่ะ แล้วก็เอาผ้าคลุมใส่ ผ้าคลุมเราตัดขนาดสี่เซนค่ะ จับแบบนี้นะคะ เวลาจับ ถนัดเข้าจากโค้งค่ะ จะได้โค้งกินปกกับผ้าคลุมไปด้วยไม่ต้องมานั่งเจียนค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ